เป็นฉากเอ่อกลัวฉากเอ่อตกใจหรือแม้กระทั่งฉากหวานซึ้ง
ครับ
หรือฉากตลกนะฮะเอ่ออารมณ์ของการพากย์เสียงเนี่ยก็แตกต่างกันไป
อ่าก็ก็ใช้เวลาฝึกไปเรื่อย
นะฮะ เอ่อ ใช้เวลาไปพากย์กันอยู่ประมาณสักสี่วัน
ๆสี่วันเหรอ
ใช่ครับสี่วัน
โอเคแต่เวลามาเจอฉากแอคชั่นลุยๆอย่างนี้เราก็ต้องทำท่าทางเหมือนไหม
ใช่ครับเป็นแบบใช่ครับต้องมีแบบขยับแบบให้ร่างกายมันเหมือนได้ใช้ action นั้นจริงๆ
เหมือนเหมือนที่เราเห็นที่แบบเบื้องหลัง เออ ไม่งั้นเสียงไม่ได้
ไม่งั้นเสียงไม่ได้ อารมณ์ความรู้สึกก็ไม่ได้ เหมือนกับว่าโอเค
นี่นี่นี่มาละมาละมือมือไม้มาละเออขยับ
มันจะมีเทคนิคเทคนิคหนึ่งฮะที่เวลาพากย์เสียงเป็นเป็นคนโดยเฉพาะโจนาธานเบลลี่เขาเล่นนะครับเขาจะมีเสียงลมหายใจเขาตลอดเวลา เหมือน
โอเค
ด้วยเทคนิควิธีการแสดงเขาอะไรไม่รู้ครับมันยากมากๆ เราก็ต้องพยายามที่จะทำให้เสมือนเขามากที่สุดนะฮะเออ
อ่าเสียงลมหายใจแบบเนียนๆดูแบบดูไม่แปลกใช่ไหมดูไม่แปลก
มันอาจจะดูรู้สึกว่าเราแปลกแต่จริงๆแล้วพอไปอยู่ในหนังมันรู้สึกว่ามัน
เออ
smooth ไป
อ่า
ครับ
ตามเนื้อเรื่องไปนะครับ
ครับผม
ตื่นเต้นแค่ไหนครับกับการที่ตอนนี้ติดตอนทีมงานติดต่อมาเป็นครั้งแรกครับคุณณเดชน์ครับอยากให้คุณพากย์ JurassicWorldRebirth
โอเค ครับก็ที่ได้มีโอกาสมาพากย์ JurassicWorldRebirth นะต้องบอกว่ามันเหมือนกับเอ่อความฝันของเด็กคนหนึ่งแล้วกันครับ ที่แบบว่านะผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้นะครับผมก็ชื่นชอบไดโนเสาร์แล้วก็อยากที่จะเห็นไดโนเสาร์ในชีวิตจริงๆของเราสักครั้งหนึ่ง
เออ
นะฮะการที่เราได้มีโอกาสมาอยู่ในโปรเจกต์นี้ถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆกับการพากย์เสียงนะครับผมเป็น local voice ให้กับเอ่อเอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้ก็รู้สึกว่ามันดีใจมากๆที่เราได้ได้มีโอกาสได้แล้วก็ได้มีประสบการณ์มาร่วมกับแฟรนไชส์หนังระดับโลกแบบนี้
นี่